สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในคลิปจัดอันดับ สาม อันดับเกม mobile ที่สามารถทำเงินได้จริงๆนะครับ ก็คือเกมแรกอันดับที่ สาม ก็จะเป็นเกม โลฮาน เอ็ม นะครับ เป็นเกมที่เปิดมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ โดยการขาย Ruby นะครับ Ruby ก็คือเงินเติมในเกม โลฮาน เอ็ม นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถหาเงิน Ruby ในเกมได้ด้วยการฟาร์มมอนตาม map ต่างๆนะครับ แล้วเอาไอเทมมาขายหรืออาจจะเป็นการลงดันลงกิจกรรม และเอาไอเทมต่างๆมาขายเป็น ruby แล้วสะสมไว้ แล้วทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนระบุตัวตนกับผู้เล่นอื่นๆ ก็จะเป็นเกมที่สามารถเราสามารถตั้งราคาของได้โดยที่ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมีราคากลางที่ระบบเกมกำหนดมาให้นะครับ สามารถกำหนดเองได้เลย แล้วก็จะโดนภาษีจากตลาดกลางเท่านั้นเอง โดยเกมคาเกม โลฮัน เอ็ม นั้นก็จะค่อนข้างในมีความสะดวกสบายในการซื้อขายนะครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งราคาได้เอง ต่อมาอันดับที่สองก็จะเป็นเกม Ragnarok M นะครับ ซึ่งเกม Ragnarok M นั้นจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าหากเป็นการซื้อขายไอเทมนั้นจะต้องซื้อขายกันผ่านตลาดกลาง และถ้าอยากได้ไอเทมนั้นต้องเป็นการเพิ่มเพื่อนกับผู้เล่นอื่นไว้ก่อนที่จะดึงได้ เนื่องจากระบบการซื้อขายในเกมนั้นเป็นการประมูลนะครับ ก็คือผู้เล่นร้อยคนอาจจะซื้อไอเทมชิ้นเดียวกัน แต่จะมีผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ได้ไอเทมชิ้นนั้นไป ซึ่งไอเทมจะอยู่ในกล่องจดหมาย และจะสามารถส่งต่อให้เพื่อนได้เท่านั้น โดยเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนที่สามารถเพื่อนที่เพิ่มเพื่อนไว้ก่อนหน้าที่จะซื้อไอเทมนั่นเอง โดยส่วนใหญ่การซื้อขายในเกม Ragnarok M นั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อขาย ไอ ดี หรือเป็นการรับจ้างพาลงดันหรือลงกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่หาเงินได้ดีเลยทีเดียว ต่อมานะครับ เกมที่ค่อนข้าง โอ พี ด้านการที่จะสามารถ เอ่อ เปิด เอ้ย เป็นการ เป็นการเปิดกว้างได้ในด้านที่สามารถซื้อขายระหว่างผู้เล่นได้นะครับ อันดับหนึ่งก็ขอยกให้เป็นเกม Cabal Mobile นะครับ เพิ่งจะเปิดมาได้ประมาณ สอง เดือนนั่นเอง ในเวลาที่อัดคลิปนี้อยู่ ซึ่งเกม Cabal Mobile นั้นเป็นเกมที่ส่วนใหญ่ของที่ซื้อขายจะเป็นไอเทมในเกม หรือไม่เว้นแม้แต่เงินในเกมที่เป็นเรียกเป็นหน่วย เอ แอล แซด ซึ่งสามารถหาได้จากการทำ quest ปกติเลย ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เทพๆก็สามารถหาเงินในเกมมาขายได้เช่นกัน แค่เพียงการเล่นตัวละครเวลหนึ่งใหม่ถึงเลเวล เก้าสิบเก้า หรือจะเป็นถึงเลเวลร้อยแล้วทำการใส่คอลเลกชัน ซึ่งก็มีคลิปสอนมากมายใน YouTube ใครไม่ใครทำไม่เป็นเล่นไม่เป็นก็สามารถดูคลิปได้เลย ซึ่งเป็นเกมที่เข้าใจค่อนข้างง่าย ถ้าหากเป็นการเล่นแค่เบื้องต้นในการแบบเล่นเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วทำการใส่สมุด เพื่อที่จะเอาเงินในเกมนั้นไปขาย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เทพๆที่ราคาชิ้นเป็นหมื่นเป็นแสน แค่เพียง ไอ ดี เปล่าๆ เมลเปล่าๆ ก็สามารถเล่นให้มันมีมูลค่าได้ โดยเงินในเกมนั้นราคาก็จะแตกต่างกันตามช่วงเวลาอาจจะมากขึ้นหรือลดลงตามช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่แบบขายง่ายมาก เพราะว่า ตัวเกมนั้นไม่ได้กำหนดว่าของชิ้นนั้นจะต้องราคาเท่าไหร่ เราสามารถตั้งสมมติของกากาชิ้นหนึ่งเราจะตั้งขายเป็นพันล้านร้อยล้านก็ได้ แล้วให้คนที่ตกลงกันนั้นมาซื้อ โดยไม่โดยแค่เสียภาษีเอภาษีผ่านตลาดกลางของเกมนั่นเอง หรือจะเป็นการหลีกเลี่ยงภาษีด้วยการขายไอเทมแพงๆ ด้วยการระบุตัวตนของผู้เล่นอื่น เช่นสมมุติเรากดขายของราคา หนึ่งหมื่น ชิ้น หนึ่งหมื่น บาท แล้วเพียงใส่ชื่อผู้เล่นที่เราต้องการจะขายให้เขาไปเท่านั้น มันก็จะเป็นการสามารถดึงได้แต่โดยแนะนำให้การซื้อขายผ่านเกมทุกครั้งนั้นควรจะผ่านกลางนะครับ ก็คือแอดมินกลุ่มต่างๆ เพราะว่ามิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเกม Cabal Mobile นั้นผมคิดว่ามันยังสามารถหาเงินไปได้อีกเป็นปีเลยนั่นเอง เพราะว่าเกมนั้นค่อนข้างได้รับความนิยมจากผู้เล่นเก่าที่เล่นมาเมื่อสมัย พี ซี เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ซึ่งเมื่อมาลงมือถือนั้น ก็จะทำให้มีผู้เล่นที่ค่อนข้างอยู่ค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่มีมานานแล้วแล้วกลับมาลงในมือถือทำให้เกิดกระแสผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นเยอะ เขาก็จะเล่นกันได้นานมากกว่าผู้เล่นใหม่ที่มามาแล้วหายหายนะครับ ก็จะสามารถขายเงินในเกมนั้นได้ตลอดเลย ส่วนวิธีการหาเงินยังไงนั้นก็คงจะต้องไปหาในคลิปเจาะจงแต่ละเกมนั้นๆ โดยวันนี้ก็ขอจบคลิปจัดอันดับเกมที่สามารถหาเงินได้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โดยอันดับแรกก็จะอันดับสามก็จะเป็น Lohan M นะครับ อันดับสองคือ Ragnarok Mobile และอันดับสามก็เป็น Cabal Mobile M นั่นเอง โดยยังสามารถหาเงินได้ยันไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนั่นเอง โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปการจัดอันดับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ